การออกแบบการวิจัยเชิงทดลองเบื้องต้นที่เรียกว่า Pre-Experimental Design ที่มีชื่อเช่นนี้เนื่องจากเป็นการออกแบบการวิจัยเชิงทดลองขั้นพื้นฐาน ที่มีกลุ่มทดลองกลุ่มเดียว และไม่มีกลุ่มควบคุม ซึ่งมีสัญลักษณ์ในการวิจัยเชิงทดลอง O มักหมายถึงการรวบรวมข้อมูลซึ่งย่อมาจากคำว่า observe ถ้ามีตัวห้อย 1 หรือ pre นั่นก็คือเป็นการรวบรวมข้อมูลก่อนการทดลอง และถ้าเป็น O2 หรือ O post นั่นก็คือเป็นการรวบรวมหลังทดลอง ส่วน X จะหมายถึง treatment หรือตัวจัดกระทำในการวิจัยเชิงทดลองนั้น ซึ่งแบบแผนการวิจัยเชิงทดลองเบื้องต้น เป็นการศึกษากับกลุ่มเดียว และไม่มีการสุ่ม เหมาะสำหรับการแก้ปัญหาหรือพัฒนากลุ่มเฉพาะ แต่ตัวอย่างที่ไม่มีการสุ่มตัวอย่าง จึงเป็นการศึกษาทดลองเฉพาะกรณี ผลที่ได้จึงไม่สามารถอ้างอิงไปยังประชากรได้ นอกจากนี้การไม่มีกลุ่มควบคุม อาจทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นได้ว่าผลที่เกิดขึ้นจากตัวแปรตามเป็นผลจากตัวจัดกระทำอย่างแท้จริง แบบแผนการวิจัยเชิงทดลองเบื้องต้นมี 3 แบบดังนี้คือ แบบแรกเป็นแบบกลุ่มเดียว วัดหลังทดลองหรือที่เรียกว่า one shot case study ตัวอย่างงานวิจัยในแบบนี้ เช่น ผู้วิจัยอาจคิดวิธีสอนขึ้นมาหนึ่งวิธี เพื่อแก้ปัญหานักเรียนที่ยังบวกลบเลขคณิตไม่ได้ แล้วทำการทดลองกับนักเรียนกลุ่มนี้ จากนั้นทดสอบการบวกลบเลขคณิตหลังการทดลอง เพื่อดูผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นไปตามเกณฑ์ที่ครูได้ตั้งเป้าหมายไว้หรือไม่ ส่วนแบบที่ 2 เป็นแบบกลุ่มเดียววัดก่อนและหลังทดลอง หรือเรียกว่า one group pre-test post-test study ตัวอย่างงานของสุรุจิรา บุญเลิศ เป็นงานวิจัยที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ระหว่างก่อนเรียนกับหลังเรียน ด้วยการจัดการเรียนรู้ด้วยบทเรียนปฏิบัติการทดลองเสมือนจริง เรื่องสารละลายกรดและเบส และศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อบทเรียน โดยกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยนี้คือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 40 คน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2556 ที่อยู่ในโรงเรียนและชั้นเรียนที่ครูสอน ฉะนั้นงานวิจัยเรื่องนี้จึงเป็นการเลือกตัวอย่างแบบเจาะจง ใช้แบบแผนการวิจัยเชิงทดลองแบบ One Group Pre-Test Post-Test Design โดยเครื่องมือในการวิจัยซึ่งเป็นตัวจัดกระทำก็คือบทเรียนปฏิบัติการทดลองเสมือนจริง เรื่องสารละลายกรดและเบส ซึ่งพัฒนาโดยโปรแกรมเยนกะทราย แล้ววัดตัวแปรตามด้วยแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และแบบสอบถามความพึงพอใจต่อบทเรียน สถิติใช้การเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยก่อนและหลังการทดลอง ผลการวิจัยพบว่านักเรียนที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยบทเรียนปฏิบัติการทดลองเสมือนจริง เรื่องสารละลายกรดและเบส มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าก่อนเรียน และนักเรียนมีความพึงพอใจมากต่อบทปฏิบัติการทดลองเสมือนจริงเรื่องสารละลายกรดและเบส แบบที่ 3 เป็นแบบอนุกรมเวลาแบบกลุ่มเดียว หรือเรียกว่า One Group Time Series ซึ่งเป็นแบบแผนการวิจัยเชิงทดลองที่พบบ่อยเหมือนกัน เนื่องจากเป็นการวิจัยอนุกรมเวลาแบบกลุ่มเดียว เป็นการเลือกกลุ่มตัวอย่างมา1กลุ่ม ซึ่งมีการวัดซ้ำเป็นระยะทั้งก่อนที่จะให้ตัวแปรจัดกระทำแล้ว ทำการทดลองหลายครั้งโดยเว้นระยะเวลาที่เหมาะสม เพื่อให้เห็นการเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติของตัวแปร ทำการทดลองโดยมีการจัดกระทำจากนั้นจึงมีการวัดหลังการทดลองอาจจะเป็นการวัด3ครั้ง4ครั้งก็ขึ้นอยู่กับผู้วิจัยได้ออกแบบ ซึ่งเป็นการวัดซ้ำเป็นระยะหลังการให้ตัวแปรจัดกระทำโดยเว้นระยะเวลาที่เหมาะสมเหมือนก่อนทดลอง จากนั้นทำการวิเคราะห์เปรียบเทียบผลการทดสอบหลังสุด ก่อนการทดลองและผลการทดสอบครั้งแรกหลังการทดลองว่ามีความแตกต่างกันหรือไม่ โดยสังเกตว่าแตกต่างกันเปลี่ยนแปลงไป จาก O1 ไปถึง O2 จาก O3 ไป O4 จาก O5 ไป O6 และจาก O6 ไป O7 จาก O7 ไป O8 หากพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงจาก O4 ไปมากกว่า O5 มากกว่าการเปลี่ยนแปลงระหว่างช่วงชั้นอื่นๆ แสดงว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเกิดจากการจัดกระทำของตัวแปรทดลองนั้น ข้อดีของแบบแผนนี้คือไม่ยุ่งยากใช้ในการศึกษากลุ่มตัวอย่างกลุ่มเดียวทำให้เห็นแนวโน้มพัฒนาการ สามารถสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้โดยธรรมชาติของตัวแปร และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการจัดกระทำ แต่มีจุดอ่อนคือการไม่มีกลุ่มเปรียบเทียบหรือกลุ่มควบคุม จะทำให้ไม่มั่นใจว่าผลจากการทดลองนั้นเกิดจากการจัดกระทำอย่างแท้จริง ผลการทดสอบแต่ละครั้งอาจส่งผลต่อการทดสอบในครั้งต่อไป โดยกลุ่มตัวอย่างอาจจะรู้ตัวว่าถูกทดลอง ซึ่งอาจจะมีผลต่อผลของการวิจัย แล้วก็ใช้เวลาในการติดตามเนื่องจากเป็นการศึกษาระยะยาว แนวทางในการนำไปใช้ เช่น หากผู้วิจัยต้องการปรับพฤติกรรมการมีสมาธิในการเรียนของนักเรียนที่มีปัญหาสมาธิสั้น จึงเลือกนักเรียนที่มีปัญหาสมาธิสั้นขึ้นมาจำนวนหนึ่ง ทำการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนก่อนการทดลองเป็นระยะ จากนั้นจึงใช้วิธีการเสริมแรง ทั้งทางบวกทางลบที่ผู้วิจัยได้ออกแบบไว้เพื่อแก้ปัญหา แล้วจึงทำการสังเกตและวัดพฤติกรรมของนักเรียนเป็นระยะระยะ จากนั้นจึงเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ในการวัดการเปรียบเทียบแต่ละครั้ง เพื่อดูพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาของนักเรียน